เรามาเตรียมข้าวเหนียว แช่ไว้ทำข้าวจี่ เราจะล้างข้าวหลายๆน้ำนะคะ ใช้สำส้มแกว่ง เพื่อที่ ข้าวจะได้ขาวเม็ดข้าวจะได้สวยสีขาวดีค่ะ จะล้างข้าวหลายๆน้ำ จนน้ำใสนะคะ แล้วแช่ไว้1คืนค่ะ ล้างข้าวเหนียวที่ผ่านการแช่มา1คืน เพื่อที่จะไปนึ่งทำข้าวจี่นะคะ ล้างจนสะอาดดีเราก็ส่งนึ่งเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เพื่อที่จะนึ่งข้าวเหนียว เมื่อน้ำเดือด ข้าวเหนียวตักขึ้นตั้งไฟได้เลยนะคะ ตั้งนึ่งได้เลยค่ะ ส่วนผสมของกะทิที่เราจะใช้ มูนข้าวเหนียวเพื่อทำข้าวจี่นะคะ จะมีหัวกะทิเกลือน้ำตาลทรายค่ะ ทุกอย่างผสมกันชิมรสตามชอบแต่ใส่เกลือทีละน้อยก่อนนะคะ ชิมก่อนเดี๋ยวจะเค็มจัดไปค่ะ ใส่เกลือ น้ำตาลทราย ชิมก่อนนะคะ รสชาติตามชอบค่ะ แล้วนำไปตั้งไฟพอเดือดยกลงค่ะ นำส่วนของกะทิที่เราชิมได้รสชาติแล้วมาตั้งไฟ ต้องคนตลอดนะคะ เพื่อไม่ให้กะทิแตกมัน ตั้งแค่พอเดือดปิดไฟทันทีค่ะ ข้าวเหนียวที่เรานึ่งก็จะสุกแล้วนะคะ ข้าวเหนียวเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามามูนกันได้เลยค่ะ จากกะทิที่เรา ตั้งไฟไว้ที่เราผสมน้ำตาล เรามาทำแผ่นกันเลยค่ะ ใช้หัวกะทิที่เหลือจากมูลมาทาฝาหน่อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาติดค่ะ แล้ว ทำแผ่นนะคะ กดให้แน่นค่ะ ใช้ฝาขวด ใช้ฝากระปุก เราได้แผ่นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ฝา กระปุกตันฉ่าย ทำไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวจะหมดนะคะ ไข่ที่เราจะใช้ชุบข้าวจี่นะคะ จะมีไข่เป็ด2ฟอง ไข่ไก่2ฟอง ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่นค่ะ เพิ่มความหอม ผสมทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ เราไปปิ้งข้าวจี่กันเลย เรามาปิ้งข้าวจี่กันนะคะ
9 083 693 1999
เรามาปิ้งข้าวจี่กันนะคะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ ชุบไข่2รอบนะคะ
สนับสนุนโดย
เอาไข่ ของเราสุกแล้วนะคะ สีเหลืองสวยน่ากินมาก และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยข้าวจี่ของสองแสบ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
ร้อนด้วย
เขาบอกให้กินร้อนช้อนกลาง
อยากกิน อยากกิน
ล้างมือให้สะอาด